ครับวันนี้ร้องเพลงอะไรครับเซนครับ
ครับ วันนี้ร้องเพลงไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนครับ
จากพี่ดาเอ็นโดรฟินครับในเวอร์ชันของน้องเซนและนักร้องหลังกำแพงหมายเลข2ครับขอให้ทายถูกครับปรบมือ
ขอบคุณครับ
ใครอ่ะ
ชื่อเหมือนนางร้าย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
หุยแต่ตัวเล็กจริงด้วยอ่ะ
มาโอเคครับมาพร้อมครับ
ว้าย
มาตั้งสมาธิให้ดีครับปรบมือกับน้องเซนครับ
ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ กันเหนือคำอื่นใดในโลก นี้ ใครอาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นเช่นไร และใครอาจจะเข้าใจ ผิดและคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น
เราอาจจะแยกกัน อยู่ ไม่นอนทุกคืนทุกวันด้วยกันยังคู่ใคร อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจแม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้
คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ กันเหนือคำอื่นใดในโลกนี้
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจเธอตกให้ฉันองค์ฉันมางึกทั้งหัวใจ
ยากมาก
ผมเชื่อว่าถ้าจับจุดถูกถูกทันทีเลย
ใช่
ถูกทันทีเลย
ใช่
ผมฝากความหวังไว้กับกีตาร์
ทำไมนายดูเป็นจุดอ่อนล่ะครับ
ในหัวผมหลายๆคนน่ะที่ผมแบบไล่ชื่อมาแอบถูกปัดตกเกือบหมดเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่ฝนพอเสียงปุ๊บไม่ใช่แล้วก็พี่หลายคนก็จะเสียงแบบไม่ใช่โทนเนี้ยพอมาเสียงโทนเนี้ยคือผมไม่คุ้นเลย
อายุน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับดูจากเนื้อเสียงที่ได้ยินแล้ว
รุ่นผม25 26แต่ก็ไม่แน่อาจจะเด็กกว่านั้นก็ได้เพราะเขาพอเขาร้องเพลงอะไรเกิดขึ้นได้
มีใบหน้าใครลอยมาไหม
มีใบหน้าอย่างเดียวครับพอฟังเสียงปุ๊บรู้เลยเป็นคนสวย
แน่ ถ้าเรื่องผู้หญิงแล้วแล้วก็ แจ็ค
เอาแบบ คือผมบอกกันเลยนะน้องอ่ะ รู้จักเรา
รู้จักผมด้วย
ขาวตัวเล็กฟันสวยแบบที่พี่กันบอกอันนี้เรื่องจริง
คำใบ้จริงหมด
แต่ดูขัดอยู่อย่างหนึ่ง
ขัดยังไงฮะ
เขาดูไม่หมวยเท่านั้น
ไม่ได้หมวยขนาดนั้น
ใช่
ผมยาวไหมผมยาวไหมพี่แจ็คผมยาวไหมหรือผมสั้น
ผมยาวผมยาว
สเปคพี่แจ็คไหม
ก็น่ารักมากอ่ะน่ารักแบบ
น่ารักมาก
ก็น่ารักมากอ่ะน่ารักแบบดีอ่ะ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  ยังไงก็ได้ต้องมีเขาเต้นหน่อยนึง
พี่เจ๋งบอกใบ้เกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงท่านนี้หน่อยครับเคยติดตามผลงานเขาไหมครับ
ผมเคยเห็นบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับติดตามแต่ก็เห็นแล้วก็เจอ
พี่เจ๋งเห็นงานอะไรเป็นหลักครับงานแสดงหรืองานเพลง
ไปทางเพลง
ไปทางเพลงมากกว่า
เขาน่าจะถนัดแบบ ทำอย่างเงี้ย
ดูไม่ดีเลยลูก
จับไมค์จับไมโครโฟน
ครับ
นะคะ แล้วก็อาจจะร่วมงานกับเซนก็ได้
เคยร่วมงานกับผมด้วย
ผมว่าเขาไม่ได้ออกไปทางหมวย
ไม่หมวยเหรอ
ออกไปทางลูกครึ่งอ่ะ
เป็นลูกครึ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
พี่คิดถูกแล้วครับที่พี่เชื่อใจต้า
จริงเหรอ
ใช่ครับคือจริงๆเขาเป็นคนตัวเล็กครับแล้วเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองด้วย
ใจผมมาหนึ่งชื่อเลยนะ
นึกถึงใคร
เฮ้ย
นึกถึงพี่อิง
นางร้ายใช่ครับดังด้วยครับฟันสวยครับ
พี่กิ๊กสุวัจนีมาร้องกับผมแน่เลย
เขาอาจจะดูเด็กก็จริงแต่ว่าจริงๆเขาอายุประมาณ35บวกลบแล้วครับ
35บวกลบ
ไม่ใช่นักร้องครับไม่ใช่นักร้อง
ใกล้ตัวมากเคยเล่นละครด้วยกันเลย
เอาละเคยเล่นละครร่วมกับเซนด้วย
สวัสดีครับน้องร้องหลังกำแพง
รอมาตั้งนานนะคะก็ปวดหลังนิดนึงค่ะ
เราเคยร่วมงานกันไหมครับ
เคยร่วมงานกันค่ะเคยเดินเฉียดๆกันไม่รู้ว่าน้องอาจจะจำไม่ได้
เคยเป็นศิลปินกลุ่มหรือเป็นศิลปินเดี่ยวครับ
จริงๆก็เป็นได้ทุกแบบนะคะที่น้องเซนต้องการ
ไอเรียกน้องเซนด้วยเรียกคนว่าน้องแสดงว่าต้องเป็นพี่ผม
ต่อเร็วค่ะอยากตอบ
รีบซะด้วย
พอมาแบบนี้คือไม่รู้จะถามอะไรเลยปัจจุบันมีงานแสดงหรืองานเพลงมากกว่ากันครับ
อาจจะทำได้หลายอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง
โอ้ยถ่อมตัวถ่อมตัว
ถ่อมตัวซะด้วย
ผมอยากสมมุติให้สัตว์สักหนึ่งชนิด คุณจะแทนตัวเองเป็นสัตว์ตัวนั้นว่าตัวอะไรครับ
เป็นกระต่ายค่ะ
กระต่ายอยากโดนสิงโตไหม ร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ร้องเพลงน่ารักดี
เห็นเงียบ
ตอนนี้อยู่ค่ายไหนครับ
ไร้สังกัดค่ะ
ดูแลตัวเองเหรอครับ
พี่ก็อยากให้น้องเซนมาดูแลเหมือนกัน
กำลังจะถามเลยครับว่าเป็นคนดูแลได้ไหม
อะไรติดคออะไรติดคอ อะไรติดคอคุณฮะพี่ฮะ
โทษนะเธอหิวเหรอเอาจริง
นิดนึงค่ะ
ตอนนี้บทที่ได้รับเป็นนางร้ายมากกว่านางเอกใช่ไหมครับ
จริงๆก็อยากเล่นเป็นตัวประกอบค่ะแต่ส่วนใหญ่จะได้แต่เมน
ได้เป็นเมนใช่
หมายถึงเวลาเราเผาศพอะนะครับ
คนละเมน
อ๋อคนละเมนเนาะ
คนละแบบ
โทษครับ
ที่เคยร่วมงานเคยเป็นนางร้ายด้วยพี่เมโกะหรือเปล่าครับ
อุ้ย
อุ้ยเลยเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงแจ็คแจ็ค อุ้ยทำไม
ตกใจเหมือนรู้อะ
ให้พวกเราใบเพิ่มไหมเอาไหม
ได้ครับได้ครับ
ชมพู
ชมพู
ใส่ชุดสีชมพูมาครับวันนี้
เขาเป็นคนชอบสีชมพูแน่
ๆชอบสีชมพูไหมครับ
ไม่ได้ชอบสีชมพูค่ะ
อ้าวอ้าวหักหน้าซะแล้ว หักหน้าบิ๊กแอสซะแล้ว
ชอบสีส้มค่ะ
อายุอะไรลูก
อีกนิดนึงก็จะ30แล้วค่ะ
พี่เมโกะผมใกล้ๆเลยนะเขาเคยมาเล่นเป็นนางเอกให้ผมแล้วผมเคยเห็นเขาเล่นเป็นนางร้ายด้วยหลายๆเรื่อง
คือวันนี้เขาแต่งตัวมาเป็น feel แบบฮีโร่อะ
เป็นฮีโร่ด้วยเหรอฮะ
ใช่ แล้วก็ล็อกแต่ผมไม่ได้ยาวนะผมสั้น
ผมสั้น
ต้องบอกว่าเขามีเพื่อนเยอะมากครับ
เขามีเพื่อนเยอะมาก
ประมาณ40กว่าคนได้
เราไปรู้จักเพื่อนเขาด้วยเหรอฮะ
เคยเห็นในอินสตาแกรม
อ๋อเคยเห็นในอินสตาแกรม
เพื่อนเขามี48คนหรือเปล่าครับ
เอาเป็นว่าเวลาไปไหนเขาจะไปกับเพื่อนครับ
คือตอนนี้ผมไม่รู้จะเชื่อใครแล้วเนี่ย
คือต้องบอกเลยว่าแฟนคลับคือแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยฮะเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตของตัวเอง
ผมยังย้ำว่าเป็นนางร้ายเหมือนเดิมครับ อยู่ในช่องมากสีครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีสังกัดถูกต้องครับและที่สำคัญคือละครเนี่ยเป็นชื่อเกี่ยวกับต้นไม้ใบไม้เหมือนที่คุณเล่นครับ
ผมคิดถึงพี่ใบเฟิร์น
นางร้ายครับ
อ๋อเป็นนางร้ายเหรอ
จากนางเอกช่องมากสีนะครับ
เอมโบพอแล้ว
ไปเยอะแล้วพูดชื่อเขาเลยดีกว่าเอ้า คือเขาเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวมากๆครับผมถ้าไปดูจากในอินสตาแกรมเขาเนี่ยจะเห็นว่าเขาแบบลงรูปเวลาไปเที่ยวที่ไหนเยอะมากเลยครับในอินสตาแกรม
ตั้งใจฟังพี่ให้ดี
ครับผม
เขาเพิ่งมีความรัก
เขาเพิ่งมีความรักด้วยเหรอ
เต้นเก่งมาก
เต้นเก่งด้วยเหรอ
เต้นเก่งมาก
ขอดูเขาเต้นได้ไหมฮะถ้าอย่างนั้น
รอให้เองพูดอยู่เนี่ยอยากดูเขาเต้น
หนูอยากเห็นพี่เจ๋งเต้น
เอาแล้วจริงเหรอ
เฮ้ย Rockstar จัดไปให้เพลงมา
Rockstar
ไปไป
เอาเองอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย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 อุ้ยอุ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อะไรอ่ะเดี๋ยวอะไร
คิดในใจตลอดเลยนะ
ว่า
แล้วมันต้องไงต่อวะ
เป็นการจับคู่ featuring ที่ลงตัวทำเอาแฟนๆฟินกันสุดๆ เมื่อไอดอลสาวออนพัสนันมาเซอร์ไพรส์เพื่อนสนิทเซนจะจับไต่ได้หรือไม่ช่วงหน้ารู้กันครับ
เอาจริงตอนนี้ผมขึ้นมา3ชื่อ
ชื่อแรก
ชื่อแรกพี่เมโกะครับ
เมโกะนะครับนักแสดงนะครับ
ชื่อที่2มาคือออน
เฮ้ย
เมื่อกี้บอกว่ามีเพื่อน40คนก็เลยคิดว่ามีสิทธิ์เป็นอันนี้ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่
หลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วเนี่ย
ไอเนี่ย
หลังๆอ่ะเอ็นไปทางพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพอมีคำว่าร่วมงานด้วยก็เลยพยายามตัด
น่าจะเคยร่วมงานกับเรา
ใช่แต่ติดตรงที่ว่าเป็นนางร้ายนี่แหละ เอางานดีกว่า งานที่ร่วมกันครั้งสุดท้ายกี่ปีที่แล้วครับ
ครั้งสุดท้ายคือ T-Pop ค่ะ
เคยมารายการผม
โอ้โหแล้วมาเป็นร้อย
พอมารายการผมปุ๊บ3ชื่อที่พูดมาเมื่อกี้หายเกลี้ยง
หายเกลี้ยงเลย
หายเกลี้ยงเลย
เขาอำหรือเปล่า
อันนี้อำหรือเปล่าครับผมเป็นเด็กนะผมยอมให้หลอกนะผมบอกไปก่อน
โอ้ย
เนี่ยเวลาเขาพูดก็ดูน่ารักเวลากูเล่นแต่คุกคามอย่างเดียว เปิดมามีว้าวแน่
จริงเหรอ
พูดแค่นี้แหละว้าวเลยแหละ
ผมเอไปทางพี่จูนธีรตีแล้วนะ
เอาชื่อจากพวกเราไหม
ได้อ่ะ
ใบเฟิร์น
พี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกโอเค
พี่ฟางครับจากเฟยฟางแก้วครับ
พลิกบทเป็นจากนางเอกมาเป็นนางร้ายครับคุณกรีนครับ
วันเดอร์เฟรมครับ
น้องแอลลี่
พิธีกรจูน
พี่จูน
พายุคัก
พายุคะคือใครพี่ สายฟ้าพายุเหรอ
ไม่ใช่ครับคุณแนน
แนนไหน
ใครวะ
โอ้โหแนนน่ะ
แนนไหน
แนนไหนอะ
แนนรังสิต
เดี๋ยวแนนรังสิตไร
ยังไง
อะไร
เนี่ยเอาซะพี่เจ๋งสงสัยเลย
เอาเรื่องอาทิตย์ก่อนๆที่โทรหาเขามาพูด
โอเคไม่แกล้งแล้ว
ครับ
คุณนี่แล้วกันครับคุณน้ำฝนครับ
น้ำฝนไหนวะ
น้ำฝนกุลยามิตรครับ
ใครนะใครวะ
กัลยาณมิตรเหรอ
พูดซะเป็นกัลยาณมิตรเลย
ชื่ออะไรดี
ข้ามมันไปข้ามไปพี่เจ๋งครับขอเป็นชื่อครับ
เขาชื่อเล่นมีออ่างนะ
ชื่อเล่นมีออ่าง
ก็ที่คุณพูดเมื่อกี้แหละพี่เซน
ใครแอนออนแอน
ออนเขาพูดชื่อ
ออนผมออนด้วย
อ้าวอยู่ดีก็ออนตามเขาไปด้วย
เชื่อเขา
อ้าวออนพัชนัน
ผมเชื่อคุณ
คือเมื่อกี้มันมีคลิกหนึ่งที่ว่าเขาเป็นพี่ผม
ครับ
ผมเดาเลยอะผมเดาว่าเป็นพี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
ชื่ออะไรมีออ่างนะ
ทำพิธีกร
เป็นนางเอกแก
เขาเปลี่ยนจากนางเอกมาเป็นนางร้ายแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นผมลาออกจากการเป็นเซนตอนนี้ได้ไหม พี่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกครับเดี๋ยวมาดูว่า win หรือ fail ครับจะพร้อมแล้วเพลงมา
คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมายที่รู้กันในใจ มันจะเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนด ว่ารักเป็นอย่างไร
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบายไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุดหัว ใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลก นี้
เกือบแล้วน้องออนสวัสดีครับ พูดชื่อเขาก็แล้ว นี่ก็ใบ้มาแล้ว คุณไม่เชื่อพี่เจ๋งกับพี่แจ็คเหรอฮะ
จริงก็คือแบบทางนี้คือใบตรงตัวมากและคนนี้ก็ใบตรงตัวมากมี 40 กว่าคนเราก็แบบ
เมื่อกี้เอาละโอ้โหเพื่อน 40 กว่าคนมันชัดมาก
ชัด
ใบขนาดนี้ตากระตุกเลยอ่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขาใบ้กันมาเยอะขนาดนี้ทำไมถึงสุดท้ายกลับไปเชื่อว่าเป็นใบเฟิร์น
มันมีคำนี้เขาบอกว่าเขาแค่เฉียดเพราะกับพี่เฟิร์นผมแค่รับเชิญ อันนี้คือนางเอกเลย
นี่คือนางเอกที่เล่นร่วมกันเลย
ใช่
ช็อกเหมือนกัน
เจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
หลายปีหลายปีครับ
ตั้งแต่เลิกปิดกองไปอะไร
ปิดกองครับ
ปีกว่านะจะปีกว่า
กลัวเขาจับได้ไหม
คือกังวลมาก
อยู่ฝั่งนี้ไหมครับ
ไม่ถูกแล้วถูกแล้วยืนเมื่อกี้ถูกแล้วครับน้องเซน
ผมจำได้ว่าเขาบอกว่าเขาสวยที่สุดเวลาเขาอยู่ข้างซ้าย
โอเค
ผมเลยอยากให้เขาอยู่ข้างซ้ายผม
แต่หน้าเขามุมขวา
detail มาก
แจ็คดูไว้ดูไว้ดูรายละเอียดเขาไว้
พี่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ทำไมวะ
ทำไม
ต้องอยู่ฝั่งซ้ายด้วย
อันนี้เขาหลอกฝั่งซ้ายเหรอ
ผมจะบอกว่าจังหวะพี่แกนี่เป็นการจับมือครั้งแรกที่แบบว่ารู้สึกว่าปลอดภัย
จริงเหรอทำไม
ใช่ใช่
เพราะก่อนหน้านี้เขามีกฎเยอะมาก
ที่เมื่อกี้มันมีคำใบ้หนึ่งว่าทุกส่วนในร่างกายมีมูลค่าทั้งหมดถูกป่ะเพราะมันมีงานจับมือด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าตอนนี้น้องออนไม่ได้อยู่ BNK แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหงาไหมพอออกมาอยู่คนเดียวหรือมันรู้สึกแตกต่างหรือมันโตขึ้นยังไงบ้างออน
จริง ๆ ก็เหมือนแบบแอบรู้สึกว่าเราต้อง strong มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็
โตขึ้นเนาะ
เหมือนอย่างในวงแล้วก็พยายามระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ออกมาเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่า300%นะคะรับงานนะคะจ้างได้นะคะ
อ๋อโอเค วันนี้ให้พูดถึงเซนต์หน่อยครับวันนี้ได้มาร้องเพลงด้วยกัน
ก็เก่งมากเดินทางมาไกลมากนะ
ขอบคุณครับคุณออนครับ
ขอบคุณครับน้องเซนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจริงๆต้องขอบคุณออนครับจริงๆมาครั้งนี้ก็เซอร์ไพรส์เรารู้สึกเราดีใจมากที่แบบได้เจอกับออนอีกครั้งหนึ่งในแรกๆผมในละครแรกๆเลยได้เขาเองแหละที่แบบช่วยอดทนเราเป็นมนุษย์10 take มาก่อนซึ่งเขาเนี่ยแหละก็อดทนในการที่เป็น
ทุกคนมีครั้งแรกทุกคนไม่ได้เก่งมาแต่แรก
ดีใจครับดีใจครับที่ได้เจอออนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับให้ฝากผลงานนะครับ
มีละครครับมีเป็นละครครับผมก็แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเป็นเบื้องหลังครับเป็นซีรีส์ครับชื่อว่าซีรีส์สีชมพูสามารถติดตามได้เองย้อนหลังทาง YouTube Idol Factory แล้วก็เป็นบริษัท Idol Factory ที่ผลิตละครครับตอนนี้รับผลิตละครนะครับใครสนใจแบบว่า
จริงจังเลยเนี่ย
จะอยากให้เราผลิตละครเราก็แบบว่าตอนนี้รับ co-partner ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับผมรายการ T-Pop Stage Show ครับ
โอเคติดตามกันได้ในบ้านเรานี่แหละนะครับอ้าวน้องออนละครับ
ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดค่ายก็ยังเป็นน้องใหม่อยู่ก็ค่อยๆเติบโตไปค่ะ
โอเคก็ติดตามผลงานคือตอนนี้ก็ตามใน Instagram เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็จะผ่านกันในนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคติดตามผลงานของทั้งคู่ได้นะครับคู่นี้ครับทายผิดถือว่า fail